อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
จังหวัดร้อยเอ็ด ทำบุญฉลองกุฏิสงฆ์ 66 ปี 46 พรรษา อนุสรณ์วัดฐิตวิริยาวนาราม วัดป่าม่วง วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายพิชยา ตุรซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีทำบุญฉลองกุฏิสงฆ์ 66 ปี 46 พรรษา อนุสรณ์ โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพวชิรวิมล ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ธรรมยุต วัดมิ่งเมือง พระครูวิริยธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอจังหาร ธรรมยุต วัดฐิตวิริยาวนาราม พระราชวชิราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง ตลอดจนผู้นำท้องที่ท้องถิ่น คณะศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วม ที่วัดฐิตวิริยาวนาราม วัดป่าม่วง ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยในพิธีมีถวายกุฏิสงฆ์ พระราชวชิราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง นำคณะมาถวายกุฏิสงฆ์ที่สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์ในวาระครบรอบอายุวัฒนมงคล ของพระครูวิริยธรรมคุณ รวมถึงพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พระสงฆ์จะร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล และพิธียกเสาเอกเสาโท ก่อสร้างกุฏิสงฆ์ และการเจริญชัยมงคลคาถา เพื่อการสร้างบุญกุศลแก่ตนเองและครอบครัว ซึ่งการสร้างกุฏิให้พระสงฆ์เปรียบเสมือนการสร้างบ้านให้พระพุทธเจ้า อานิสงส์มากมายมหาศาล เช่น จะได้เกิดในตระกูลที่มียศศักดิ์ มีความสุขความเจริญ มีอายุยืน สุขภาพแข็งแรงต่อไป สุภาพนพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน